ค่ะ
ค่ะ
พี่ยุพินอยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
อยู่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ขอสอบถามนิดนึงนะคะพี่
ค่ะ
ก่อนที่พี่จะมากินนะคะอินคาออยล์เนี่ยพี่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็มีน้ำตาลในเลือดแล้วก็ความดันโลหิตสูง แล้วก็ไขมัน
อืมค่ะ
ในเส้นเลือดค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นเป็นเบาหวานใช่ไหมคะที่เป็นเนี่ยเบาหวานกับไขมันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เบาหวานตอนนั้นน้ำตาลเท่าไหร่คะพี่
น้ำตาลก็สองร้อยกว่า
โอ้สองร้อยกว่าใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนั้นก็คือพี่มีปัญหาก็คือเบาหวานเปื่อยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เป็นเบาหวานเปื่อยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ตอนนั้นที่ขาของอ่าพี่ยุพินเนี่ยค่ะ นี่ที่ขาพี่ยุพินแต่ก่อนนะคะ แผลตรงเนี้ยค่ะ เปื่อยมากเลยนะคะ ที่เท้าเนี่ยเปื่อยแล้วก็เน่านะคะ
ก็ข้างหลังนี้ด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะ ข้างหลังไหนด้วยคะตรงนี้
ข้างหลังนี้ค่ะ
อ่ะพี่น้องดูนะคะ ตรงนี้ด้วยเห็นไหมคะ
เอาเอง
นี้เลย
เอาเองว่า
นะคะเมื่อก่อนคือเปื่อยแล้วก็เน่านะคะแผลเบาหวานเนี่ย นี่คือแผลเบาหวานนะคะ นี่นะคะ แต่พอมาทานอินคาออยล์นะคะ พี่น้องนะ มาทานอินคาออยล์ประมาณหนึ่งเดือนทั้งกินทั้งทาใช่ไหมคะพี่ยุพิน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะ กินด้วยทาด้วย
ค่ะ
นะคะ ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ พี่น้อง ตอนนี้แผลแห้งสนิทใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลในเบาหวาน
ก็ลดลงเหลือเหลือร้อยสามสิบค่ะ
อืมค่ะ ไปตรวจมาเมื่อไหร่คะไปโรงพยาบาลมาเมื่อไหร่
เมื่อเมื่อวันที่ เมื่อวันที่เก้าค่ะ
อ๋อค่ะ เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานี่เองนะคะพี่น้องพี่ยุพินได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลตามหมอนัด ปรากฏว่าไขมันลดลงใช่ไหมคะ
ค่ะลดลงแล้วก็ความไอ้น้ำตาลก็ลดลง
โอ้ย
แล้วก็ความดันก็ลดลง
สุดยอดมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
พี่น้องนะคะ นี่คืออินคาออยล์ของเรานะคะ อินคาออยล์แบบหยดนะคะ ที่พี่ยุพินได้ทานเข้าไปนะพี่ยุพินซื้อไปวันนั้นก็คือสี่ขวดแบ่งกับน้องคนละสองขวดนะทานไปทั้งหมดขวดครึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ประมาณขวดครึ่งนะ
ค่ะปวดขึ้น
ค่ะทั้งกินทั้งทาใช่ไหมคะพี่
นั่งกินตั้งค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นะคะ แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นตอนนี้แผลแห้งสนิทน้ำตาลในเบาหวานก็ลดนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญไขมันก็ลด
ค่ะ
ความดันก็ลดพี่น้อง แล้วน้ำหนักพี่ยุพินนะ ปกติร้อยกว่าโลตอนนี้น้ำหนักก็ลดไปด้วยประมาณสี่ห้าโลค่ะพี่น้องสุดยอดมากนะคะ
ตอนนี้น้ำเมื่อก่อนหนึ่งร้อยสามกิโล
ค่ะ
ตอนนี้เหลือเก้าสิบเจ็ดกิโล
โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้ากิโลนะครับพี่น้องลดไปกี่โลครับพี่บวกใหม่บวกใหม่ประมาณยี่สิบกิโล
ไม่ไม่ถึง
ประมาณกี่โลครับพี่
ร้อยสามโลกับเก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดกับร้อยสามโลก็เกือบยี่สิบโลนะ
ค่ะ
เกือบยี่สิบโลพี่น้อง จากกินอินคาออยล์ตัวนี้ นี่ตัวนี้พี่ยุพินถือ
ค่ะ
อ่า นี่กินอินคาออยล์ตัวนี้นะคะ น้ำหนักลดไปเกือบยี่สิบกิโลเลยโอ้ยสุดยอดมากเลยนะคะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะรู้สึกนะคะ
ค่ะ เบาตัวค่ะ
เบาตัวใช่ไหมคะผิวพรรณก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วพี่ยุพินจะทานต่อเนื่องไหมคะ
ต่อค่ะ
แล้วจะแนะนำเพื่อนไหมคะ
แนะนำค่ะ
อ่า สุดยอดมากเลยนะคะ ตอนนี้พี่ยุพินบอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำญาติพี่น้องเพื่อนๆให้มาทานตัวนี้กันนะ
ค่ะ
เพราะพี่ยุพินได้ทานแล้วดีจริง ๆ ต่อสุขภาพนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุพินมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มาให้สัมภาษณ์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับหลาย ๆ คนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะจะได้กินดีกันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ยุพินมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ ค่ะ